ครับสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับก็มาดูผลของวันที่ 15 เดือน 1นะครับพ.ศ. 2569 นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางนะครับก็ไม่มีใครเนาะทราบว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับขอให้ทุกท่าน ก็พิจารณาเอาเนาะนะครับไม่ต้องตามแนวทางผมทั้งหมดก็ได้นะครับเอาเฉพาะเลขเด่น ไปจับกับเลขที่ท่านชอบนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ บางทีแนวทางตัวที่ผมเจาะนะครับมันอาจจะไม่เข้า นะครับ ก็ลองเปลี่ยนมุมนะครับลองเปลี่ยนมุมตัวเลขที่ผมจับไว้ มันไม่เข้าท่านก็จับตัวเลขที่เหลือที่ผมไม่ได้จับนะที่ไม่มาเอามาประกบเนี่ย นะครับ มันก็มีการพลิกแพลงนะครับ เลือกเล่นได้นะครับถ้าว่าเลขเด่นผมมาถ้าว่าเลขเด่นผมไม่หลุดนะครับ ท่านก็พลิกแพลงเอาได้นะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับแต่ว่าแนวทางผม เข้าแค่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เข้าวิ่งรูด ถ้าท่านอยากใช้ตัวเจาะนะครับท่านก็ลองเอาเลข เด่นของผมนะครับไปเจาะกับเลขของท่านเนาะไปจับกับเลขของท่านนะครับผมก็เชื่อว่า ท่านมีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ก็เอาเลขเด่นผมไปจับ กับเลขของท่านก็ได้ ก็ลองดูนะครับหรือว่าตัวที่ผมเขียนให้ นะครับ ท่านไม่ต้องเอาก็ได้นะครับเอาตัวที่ผมไม่ได้เขียน นะครับ มันก็ทำได้เหมือนกันก็ลองนำไปใช้ดูนะครับแต่แนวทางผมก็วางตาม สูตรที่คิดนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับ รอบเช้า VIP นะครับก่อนที่จะไปชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลนะครับวันที่ 15 ก่อน นิเคอิเช้า VIP ผลออก 24998 24998นะครับตัวนี้ไม่มานะครับ มาทั้ง2ตัวเลยตัวที่รองตัวรองแล้วก็ ตัวไม่ได้เน้น มาด้วยกัน98ครับวันนี้เดี๋ยวตัดเลขให้ครับ ต่อที่รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายก็ผลออก 410 97มีใครได้ไหม ได้ยินข่าวว่าในกลุ่มเขาบอกว่า97เป็นเลขปิดไหม เกือบเข้าที่97 2ตัวเลยใครวิ่งโลด ดู7ก็เข้าเนาะ ดู9ก็เข้า 2ตัวนี้มาด้วยกัน2ตัวนี้มาด้วยกันตัวประกบหลบหมดเลยก็มี0มี4จะไม่มีเลข1นะครับตัวนี้มี2มี9ไม่มีเลข4ครับก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่16นะครับ2569นะครับ มาดูรอบเช้า VIP นะครับเลขเด่น วันนี้เลขเด่นได้ตัวเดียวกันหมดเลย4กับ5ตัวประกบ1 3 8ผมเน้นที่เลข5นะครับใครชอบเลข4จับที่เลข4 51 53 58 3ตัวผมจับไว้ที่851หรือใครจะไล่ไปก็ได้851 853 858 858มันจะมาไหมถ้ามันไม่มาก็มีแค่2ตัวที่ได้ลุ้น นะครับ ก็ชุดนี้เนาะ ครับต่อที่ รอบบ่าย VIP เลขเด่น ได้4กับ5เน้นในที่เลข5ตัวประกบ 6 7 8 5 6 5 7 5 8 3ตัวผมจับไปที่758หรือ785ก็ได้ ครับ จุดที่เน้นให้ก็คือ58เนาะ ส่วนตัวนี้เน้นในที่51ครับ สรุปแนวทางก็มีอยู่เลข5เลข1เลข8เราถ้ารวมกันแล้วเนี่ย มี5มี1มี5มี1มี8เนี่ย2แนวทาง รอบเช้าน่าลุ้นเนาะ คือจับเลขเด่นกับตัวประกบนะเลขเด่นตัวประกบมันมี1กับ8 2ตัวนี้มันก็5นะพุทท่านจะเพิ่ม4เข้าไปตัวหนึ่งก็ได้ ก็เอาไปวิน2แนวทาง หรือว่าจะเล่นตามที่ผมวางก็ได้นะครับ หรือจะเอาเลขเด่นไปจับกับเลขของท่านก็ได้นะครับเพราะไม่ต้องตามแนวทางที่ผมเจาะนะครับจะว่าผมเจาะไม่เข้าเนาะ ส่วนตัวที่ผมไม่ได้จับมันก็เหลืออยู่อีกประมาณกี่ตัวเนี่ยตอนนี้ผมมี1 2 3 4 5ก็เหลืออีก5ตัวที่ผมไม่ได้จับ ถ้าคิดว่าตัวที่ผมจับแล้วไม่มาท่านก็เอา5ไปจับตัวที่เหลือ อีก5ตัว นี่ครับก็ลองพลิกแปลงนำไปใช้กันได้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 16 เดือน 1 2569 โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ